เปิดตู้เย็นลุงเดชออกมาตั้งแต่มายังไม่เคยเปิดเลยนะ เปิดครั้งแรกเจ้า <laughs> ไอ้หยาดตะวัดแต่จ่าในตู้เย็นนี่ลุง สปะไอ้หยานี่ กดด้วย แม่เฮ้ยมันนั่นไล่อะไรน้ำแข็งกะเขาทำกับเตอะ วันดีค่ะอีแก้วมาทำความสะอาด กระจ้าไปสูงมายามานั่นลูก เขาขว้างกระเหียฟื้น ถอดปลั๊กเด้อ
ตั้งแต่มาสมศรีกำลังไปเปิดตู้เย็นลุงเดชเลยแหละเพราะงานสมศรีเยอะเนาะ ยุ่งไม่อยากจะเปิดเลยถึงทุกครั้งสมศรีจะทำความสะอาดมาถึงก็ทำสมศรีเหนื่อยก็เลยไม่ได้ทำเนาะวันนี้มันอดได้เจ้าก็เลยต้องทำ ล้างตู้เย็นทำมะ วันนั้นวันตีสมศรีมาพี่แก้วบนจ้างคนไปล้างแล้ว แต่ เห็นไหมพอสองอาทิตย์มันก็เปื้อนแหมสมศรีก็เลยต้องล้างใจน้ำฉีดเลยเจ้า มันสกปรกทำอย่างแมลงเม่าแมลงอะไรอย่างมันอยู่ในสวนเนาะมันก็เลยเยอะ สมศรีก็เลยเก็บของออกเก็บของออกเอาน้ำแข็งละลายแล้วก็ เอาน้ำฉีดแต่คนจะถามว่าน้ำฉีดได้ไหมได้เราถอดปลั๊กเนาะอย่าให้ไปโดนข้างหลังไง ไม่ต้องไปให้โดนข้างหลังถ้าไม่โดนข้างหลังมันก็ไม่เป็นไรค่ะ จำทำกะมันอดได้เนาะพอเห็นแล้ว สมศรีแกเดินผ่านทุกวันทุกวันนั่นแหละสมศรี เหนื่อยไงก็เลยปล่อยปล่อยปล่อยพอวันนี้มาเห็นแล้วคือมันไม่ไหวจริงๆ <laughs> มันอดได้แล้ววันเนี้ยก็เลยต้องทำพอดีจ้างคนมาทายดายยาด้วยแหละก็เลยต้องทำเนาะ ทุกครั้งเวลาไป ไปปลูกต้นไม้อย่างก็จะเอาน้ำไปจากบ้านได้ไปเปิดตู้เย็นแกเลยนะ หน้าบ้านแกกำได้ล่างเพราะวันนั้นวันที่สมศรีมาปีปีจันแก้วป่นจ้างคนไปทำเฮอวันหนึ่งละเจ้า พอได้อาทิตย์หนึ่งแมลงมันก็เข้าไปอีกในตู้เย็นน่ะเพราะว่าบ้านมันอยู่ในสวนเนาะ อืม แล้วแกคนอยู่คนเดียวแกชอบเก็บของกิน ถุงเล็กถุงน้อยเต็มไปหมดไอ้อย่างตั้งแต่ ไหนแต่ไรเมื่อแกกำเก็บทิ้งเนี่ยเราก็เลยต้องพยายามเก็บทิ้งให้แกเนาะ นี่แหละปัจจัยอยู่คนเดียวก็จะเป็นเจ้าอีละเจ้า ทำได้แค่ไหนก็แค่นั้น แล้วก็มานั่งล้างตู้เย็น ถ้วยจานกระแจไว้ฮะน่ะแต่เวลากินก็ล้าง เวลากินก็แจไว้นี่แหละปัจจัยอยู่คนเดียวเนาะ เฮาหันแล้วเฮาก็อดได้ รอบนี้มายังได้เข้าไปในบ้านแกนะ คือมันอยากจะเข้าไปอ่ะเหนื่อย ถ้าสมศรีไปทำกับประมาณวันหนึ่งมันก็เหมือนเดิม คือพักนี่เหนื่อยก็เลยไม่ได้เข้าไปอยู่ในบ้านแกเจ้า แล้วแกหวงของนะลุงเดชอะหวงสมบัติเห็นไหมอันนี้ก็ห่อป่าไอ้อย่างว่า ป่าปิ้งป่าลาบป่านึ่งป่าอย่างว่าสมศรีก็มาดมดมก็เหม็นอยู่ จำขว้างว่านะสมศรี ถ้ากะแกแกกะสมศรีนี่มันบ่นนะว่านี่กำของเด็กลุงเดชขว้างเยอะเดี๋ยวก็ต้องไปซื้อให้แกใหม่อีกละ ซื้อถ้วยซื้อจานซื้อปากซื้ออย่างที่ปฏิจำว่ะ ปากเปิดฮักแล้วเงินเดือนแกก็มีน่ะสมศรีก็คือเงินรายอาทิตย์แกทุกอาทิตย์แหละแกคำถามแกกำซื้ออย่างสักอย่าง สมศรีมาข้างหนึ่งก็ซื้อข้างหนึ่งเจ้า แมงวันมันเยอะเนาะเราต้องล้างโต๊ะอะก็บอกให้แก จมไปกับมังอันละเจ้า จมไปเขาเปิ่นก็ ฟังฟังฟังแล้วแกอะ แกไม่ค่อยทำอะไรอย่างในบ้านนะแต่แกชอบทำทำอะไรอย่างจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊กนอกบ้าน อืม ทำอันติมสมควรทำอ่ะลุงเดชอ่ะ หญ้าเยอะกับเพื่อตัดแล้วนะ พอล้างตู้เย็นเสร็จแล้วก็มาล้างถ้วยล้างจานให้แกต่อเจ้า อันตะกร้าเขียวๆนี่มันแตกมันเติกหมดแล้วสมศรีจะกำขว้างแล้วเห็นไหม หม้อไหกระไหลปากหักบ้องหน้ามันชื่อเซชื่อหวยมันถูกสักเที่ย คนเฒ่ามันถือเนาะ เวลาปากหักไอ้อย่างไรถ้วยจานแตกเนี่ยเปิ่นเพื่อเอาไว้ในบ้านเจ้าก็ เปิ่นเพื่อเอาขว้าง เดี๋ยวสมศรีเอาของแกขว้างสมศรีก็ต้องไปหาซื้อใหม่ตะกี้ <laughs> ไปซื้อใหม่ให้แกแหม เดี๋ยวก็ไปซื้อทำความสะอาดเสร็จแล้วก่อนจ้าเขาไปถางหญ้าเจ้า สมศรีก็ทำความสะอาดบ้านให้ลุงเดช เปิดไปฟันก็ใหม่ข้างตางแหละมันยำแล้วเตี่ยยังหันแหมน้อยหนึ่งอืม ถามว่าวันนี้จะเสร็จแล้วกำได้ฟอสักกำตะกี้เนาะ อาจจะเสร็จกำเป็นอย่างยังแหมหลายวัน พอเถอะ แตะปิ้งป่า ปุ๊ดแล้วหักแตกแล้วแกก็ยังเอามาใจอยู่กำซื้อไงกำยอมซื้อไงมีตังก็เอาไปซื้อยำหูหมด นี่แหละเป็นอยู่คนเดียวเป็นเนาะ พอเถอะพอขี้เต่าขี้เต่าเต่าโลแตกกำยกขวางอีสมศรีนี่แหละต้องไปยกขวางแกก็เอามากอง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 รวมกันหมดเห็นปะ ขี้เต่าเป็นเกิงบ้านค่อนบ้านดีนะมันเข้าไปในบ้านเนี่ย พอเถอะ สมศรีหันแล้วก็อดได้เนาะขี้เต่าถึงนั่นดู วันนั้นปีแก้วเอาออกไปแล้วหลอบนะ อันนี้สองอาทิตย์ผ่านไป สมศรีก็ต้องมาออกหัวแกขนมันอย่างขี้หญ้าขี้เยอะนะกำเข้าใจแกเหมือนกัน หันแล้ว สมศรีก็เดินผ่านหนึ่งวันหนึ่งวันขั้นตีนขั้นมือเหมือนกันแต่อดเอา <laughs> งานเขายุ่งเนาะอันนี้เจ้าครอบก็มาจ่วย เปิ่นถางหญ้าเปิ่นอีทเปิ่น ได้เวลา พักละไงบ่ายจะเที่ยงจะบ่ายละ ก็เลยมาล้างขี้ตะไคร่เพราะว่าถ้าเฮาล้างเฮาก็กลัวแกผะเลิดถ้าผะเลิดถ้าตกนี่ก็คือหลังหักก็คือไปไหนไม่ได้อีก เป็นภาระเฮาอีก อืมอู้ตามความเป็นจริงแล้วเนาะถ้าตกลงไปจะเจ็บหลังหรือว่าหลังจะหักหมูเท่าแล้วอะเนาะกระดูกกระเดี่ยวตัวน้อยเดียวอะเฮาก็กลัวแกผะเลิดเฮาก็เลยต้องมาคัดนะคะ แกก็เติมหลังคัดถูมอย่างอีสมศรีก็จะครอบนี่แหละเจ้า
Everybody's sweating when they do that, I think.
Not same like you จาขอเปียกหมดดูแม่อาวิ่งกระโดดลงน้ำเลย ดู ไปถางหญ้ามา ช่วยเมียหลังพื้นให้ลุงเดชแถม เอออีแต่เนาะ เรียบร้อย ยกเต่าไปวางหัน เต่าแตกมันก็ย่ำยก เออ มีบาทชีวิตอีสมศรี
หนึ่งชั่วโมงสมศรีทำความสะอาดให้ลุงนี่นะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเจ้าเห็นไหมชั่วโมงชั่วโมงปลายเนี่ยล้างตู้เย็น ทำอะไรอย่างนี้ เก็บหั่นเก็บนี่ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็พอแล้วก็สวยงามแล้วเนาะถ้าเนี่ยแล้วอะ
ทำความสะอาดแล้วก็สะอาดสะอาดดีแต่ แต่ว่าเฮียฟื้นเฮียฟื้นนี่สมศรีก็รับหูรับตาหัวไปจ้ะน่ะ วันนี้ยังแค่หน่อย ทั้งวันเลยไปเนี่ยล้างตู้เย็นทำความสะอาด